สวัสดีครับ สวัสดีพี่วินเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับเพื่อนๆนะ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ location ใหม่นะครับเพื่อนๆนะ ความหลอนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะพี่เนาะ คือวันนี้นะครับ เรากับพี่ซ่าและ ทีมงานนะครับ ซึ่งขับรถเล่นกันนะครับเพื่อนๆนะเผอิญนะครับมาเจอกับ location นี้นะครับ และสอบถามชาวบ้านคร่าวๆเนี่ย หลอนเอาเรื่องนะครับเพื่อนๆนะ <coughs> ไม่รู้ว่าจะเจอดีอะไรมั่งนะครับเพื่อนๆนะ แต่ข้างในเนี่ยคือหลอนมากๆนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นเสียเวล เสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันครับเพื่อนๆไป ก็เพื่อนๆครับก่อนจะเข้าไปด้านในนะครับ ผมขอฝากผู้ใหญ่ใจดีนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ แอท วี อาร์ วัน นะครับเพื่อนๆนะ แอท วี อาร์ วัน นะครับครบจบในที่เดียวนะครับเพื่อนๆนะใครที่กำลังมองหาหวยบาทละเก้าร้อยนะครับเพื่อนๆนะต้องที่นี่ที่เดียวนะครับเพื่อนๆนะ แอท วี อาร์ วัน นะครับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นอะไรมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพื่อนๆนะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อตามร้านไปซื้อตามซีจุงซีเจนะครับเพื่อนๆนะ ที่นี่ที่เดียวนะครับเพื่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นหวยรัฐบาลหวยไทยหวยฮานอยนะครับเพื่อนๆหวยลาวนะครับเพื่อนๆนะมีหมดครับครบจบในที่เดียวนะครับเพื่อนๆนะ แอท วี อาร์ วัน นะครับเพื่อนๆนะใครที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับลองจิ้มลิงก์ที่ผมปักหมุดได้เลยนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องห่วงครับไม่มีโกงแน่นอนนะครับเพื่อนๆไม่ว่าท่านจะถูกเป็นแสนเป็นล้านเขาก็จ่ายให้ท่านนะครับเพื่อนๆนะไม่มีโกงแม้แต่บาทเดียวนะครับเพื่อนๆนะลองจิ้มลิงก์เพื่อสมัครกันได้นะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับไป
ให้ฝากแชร์ด้วยเด้อพี่ๆเด้อ
นี่นะดูดิทางเขาก็หลอนแล้ว นี่ก็คือบ้านยามไหมพี่ เหมือนจะเป็นป้อมอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเราไปฟังไหนก่อนดี
ขอเช็ค ขอเช็คก่อนกลางกลางวันเรา เราจะได้ อืม
เฮ้ย อุ้ยพี่ออกมาก่อนเจอเงาคน เฮ้ยเฮ้ย เงาดำยืนอยู่ข้างหน้าต่างเลย ใครเจอมั่ง
ตา
เฮ้ย
ตาฝาดหรือเปล่า
เฮ้ยมีแน่ใจพี่อุ้ย
หื
โทษทีโทษทีตาฝาดหรือเปล่าวะมีใครเจอบ้างพี่เพื่อน
ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะพี่
ไม่มี
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเข้าของ
ตาฝาดหรือเปล่า
อุ้ย มีไหม
ไม่มี
แล้วเมื่อกี้ผมเจอใครยืนอยู่ตรงนี้วะ
น่าจะเป็นป้อม ป้อมป้อมรักษาการเก่านะ ปิดไป ปิดห้องนี้ อืม
ไปด้านไหนต่อพี่ อุ้ยผ้าอะไรวะนะ
ไปตรงนี้ป่ะ
นะ
มันเป็น ร้านค้าเก่า
เฮ้ยพี่ พี่
ว่า
เราไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนก่อนไหม
เดี๋ยวดูนี่ก่อน ข้าง ข้างในอีกฝั่งนึงนะครับพี่ๆมัน มันมีศาลเจ้าแม่ตะเคียน แล้วตรงนี้มีต้นตะเคียนเยอะมาก
มีอะไรไหมพี่
มีแต่ป่าเนาะ ไป
เราไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนก่อนนะ
เฮ้ย รอพี่ด้วยดิ
หลอนมากพี่ผมเนี้ย
โอ้
คือแม่งขนลุกว่ะเมื่อกี้เจออะไรวะ เฮ้ย
ดูนะครับ คือ คือ จะทำการขออนุญาตก่อนนะพี่ๆนะ ขออนุญาตแม่ก่อนนะ
แป๊บนึงพี่ผมตั้งกล้องก่อน
สวัสดีครับ แม่กับ พ่อปู่ ลูกช้าง กับน้องเบิร์ด ขออนุญาตมาถ่ายทำรายการนะครับ เรา ขออนุญาตขอให้อำนวยพรให้การถ่ายรายการสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดีผิดพลาดประการใด ลูกช้างขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยครับ ว้ายขนลุกเลย
ขนลุกยังไงพูดไม่ถูกนะเพื่อนๆเฮ้ย
ดูครับมีมีพ่อปู่นะ
มีพ่อปู่กับ
ครับแล้วก็มีแม่แม่
เจ้าแม่ นะครับ
แม่ตะเคียน แต่ไม่รู้ว่าท่าน ก็ขอบันดาลโชคลาภ ให้ทุกท่านที่รับชมไลฟ์เนาะ
ได้ถูกหวยกันบ้าง
ครับผม ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ
อืม โอ้โหพี่เอ้ย หลอนว่ะ
ใจเย็นเบิร์ดค่อยๆดิ โอ้โห พี่ดูต้นไผ่ น่าจะหลายปีมากเลยอายุ
โอ้ยหลายปีพี่
ดูครับต้น
หมา
ดูเนี่ยดูเนี่ยตามแม่เห็นไหม
อืม
พี่ๆทุกคน ดูครับ มีตัวหนังสือชัดเจนนะ
หลอนมากพี่ หลอนมาก อุ้ย
เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตัวอะไรวะ
เฮ้ย
พี่ล้มเลย
เฮ้ย
อะไร เมื่อกี้พี่เจออะไร
เบิร์ด
เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรหมาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ย พี่เมื่อกี้
ตาฝาดหรือเปล่าวะ
เมื่อกี้ผมเจอเหมือนจะไม่มีหัวนะพี่ จริง
จริงไหม
เมื่อกี้ผมเจอเหมือนจะไม่มีหัว
โอ้ยหงายท้องเลยเฮ้ย
เมื่อกี้ผมเจอเหมือนจะไม่มีหัวว่ะพี่
เฮ้ย โอ้
ใจหายวะ
เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย
ลงมาเลย
ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจพี่
ฮะ
ตัวแม่งสูงปิ้วเลยอ่ะ ครึ่งต้นไม้ใหญ่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่
มามาขวัญเอ้ย
ขวัญเอ้ยขวัญมา เฮ้ย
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 ไม่ได้มาลบหลู่ครับ
เฮ้ย
ขออนุญาตถ่ายทำรายการนะ ขออนุญาตถ่ายทำรายการนะครับโอ้ย
ใจแม่งหายแวบเลยพี่
เอามือ ให้น้ำใส่
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
ไม่รู้พี่
เสียงอะไรอะ
อุ้ย
เฮ้ย เบิร์ด
เมื่อกี้มีคนนั่ง
ที่ไหน
ต้องเช็คโค
ไปดู
เฮ้ย ยังหลอนพี่เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรพี่
เฮ้ย
ขนลุกเลย
เฮ้ย
ขนลุกเลย
อะไรวะ บ้าหรือเปล่าไม่มีใครไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ
ดูพี่ซ่าขนลุกเลยอ่ะ
ฮะ โอ้โหดูดิ จริง เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มีคนยืนข้างประตูพี่
เฮ้ย
มีคนยืนข้างประตู
โอ้ หัวใจจะวาย
ใจผมหายหมดเลย
ตาฝาดหรือเปล่าเบิร์ด
ไม่ฝาดพี่ มีคนยืนอยู่ข้างประตูจริงๆเฮ้ย
ตาฝาดหรือเปล่าเบิร์ด
มีคนยืนอยู่ข้างประตูจริงๆพี่
เฮ้ย เฮ้ย เบิร์ด ตาฝาดหรือเปล่า
ไม่ฝาดพี่
เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรในห้องน้ำนั้นน่ะ ขนลุกยังไม่หายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงพี่อย่าเพิ่งวิ่งมันไม่มีหัวน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่มีหัวพี่เพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ ตัวอะไร ตัวอะไรวะพี่
ใจสั่นวะ เฮ้ย
มันตัวอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
มันตัวอะไรวะพี่
เฮ้ย เฮ้ยที่นี่อะไรกันแน่วะ เฮ้ยหมาหอน
เมื่อกี้คือตัวอะไร ฮะพี่
แล้วดูพี่ พี่พี่มีผ้า มีผ้าผูกอยู่ ต้นไม้ใหญ่ๆแทบทุกต้นเลยนะ เราไม่รู้ว่าต้นตะเคียนหรือเปล่า ผมว่าต้นตะเคียนนะครับตะเคียนทอง ดู เฮ้ย ดี ยังมีหมาชาวบ้านตามมาด้วยยังอุ่นใจอยู่นะ
พี่เขาบอก ได้ยินเสียงเหมือนมีเสียงเด็ก
โอ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้เราเจอยืนตรงนี้เนาะ มีใครเจอบ้าง
นี่เหรอ
ใครเข้ามาแล้วเปิดแชร์เป็นสาธารณะให้ผมหน่อยนะพี่เพื่อน
เฮ้ย ใจเย็นเวิร์ด ใจเย็นตั้งสติ นู่นนะครับศาลแม่นะทุกคน ซูมซูมเข้าไปดิ
เขาเห็นแล้วพี่
เห็นไหม
เห็นเห็น
โอ้โห เฮ้ย กูระแวงไปหมดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
คือระแวงอ่ะ
โอ้ย จะขี่มาเลย
เว้ย สติสติ
เฮ้ย พยายามข่มใจนะ เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้แม่งเราเจอตัวอะไรกันแน่วะ ฮะพี่
ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำอาการนะครับ โอ้โห ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่ อะไร
อะไรหลังพุ่มไม้วะ
อะไรพี่
หลังพุ่มไม้เนี่ย
คือตอนนี้ผมระแวงไปหมดเลย
หลังพุ่มไม้เนี่ย เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย
ลองด้วย
เฮ้ย โอ้ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย เฮ้ย
ระวังพี่
โอ้ ไม่มี เฮ้ย
มี
เฮ้ย เฮ้ย เบิร์ด
มดกัดมดกัด
โอ้โห เอ็งก็มาสองคนแล้วนะ เอ็งพาพี่มาที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
พี่ฟังก่อน
ฮะ เฮ้ย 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 เบิร์ด เอาไงดี โอ้โหแต่ละจุดแต่ละที่ ดูครับ ทุกคนดู
มีผ้าทุกต้นอ่ะ
ดูต้นตะเคียนนะครับจริงๆของจริงเลย ต้นตะเคียนครับ มีผ้าผูก มีศาลแม่
เนี่ยป้าย นี่ก็คือศาลแม่ อุ๊ย พี่
เฮ้ยไอ้เบิร์ด
พี่
เฮ้ย
มันมีหัวที่ไหนล่ะนะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้เบิร์ด มึงพาพี่มาที่ไหนวะเนี่ย
มันมีหัวที่ไหนแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยตกใจ ตกใจ
ใจเย็นพี่
ตกใจ
มันมีหัวที่ไหนล่ะ
เฮ้ย ไปดูดีวะ ยังไงก็มาแล้วเอ้ย มันอะไรกันแน่เบิร์ด
เสื้อแม่งเปื้อนแต่เลือดพี่
เฮ้ย
แดงกล่ำเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เบาเบาใจเย็น ใจเย็นด้วย เฮ้ย ต้นไม้เปล่าวะ ต้นไม้เปล่าวะ
ไม่รู้
เฮ้ย
โคตรหลอนตอนนี้
โอ้ เฮ้ย กูไปเจออะไรวะเนี่ย ไปนี่อีกทีดิ กูเจออะไรเนี่ย
เมื่อกี้พี่เจอยืนตรงไหน
ฮะ
ผมเจอแม่งยืนตรงเนี้ย
ตรงนี้ บริเวณนี้มันอะไรวะเนี่ย ระแวงไปหมดแล้วเฮ้ย
เมื่อกี้ตัวอะไรวะ
ฮะ
เมื่อกี้ตัวอะไรวะพี่
ไปดู สติกูมาแล้ว สติกูมาแล้ว เฮ้ย ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย ออกมาดูด้านหน้าดิเฮ้ย ออกมาดูทางนี้ อะไรกันแน่ เฮ้ย
เฮ้ย โหพี่เตียงอะไรวะ
เฮ้ย
ฮะ เตียงอะไรวะพี่
เฮ้ย ดู เตียงใหม่ๆแต่ยังอยู่ เตียงใหม่ๆแต่ยังอยู่ ไม่มีใครมาขโมยดูห้องนี้แล้ว
โคตรหลอน
เฮ้ย
ไม่มีคนมาขโมยเลยพี่
ไม่มีใครกล้ามาขโมย
เออ หลอนจริง
แล้ว
ไฟยังติดไหมวะ
ไอ้แผ่นนี้ที่ไม่มีไม้อัด ไม่ติดแล้วนะ
ไม่ติดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ห้องนี้ เฮ้ย
ห้องนี้ไม่มีอะไรพี่
ห้องนี้เป็นห้องโล่งที่ ระแวงไปหมดแล้วเฮ้ย
ระแวงจริง
เจออะไรวะเนี่ย ฮะ
นี่ก็มีพี่
ดูทุกคนห้องนี้ก็มีเตียงอยู่นะเตียงใหม่ๆเลย
เออ
ไม่มีใครกล้าขโมย
อืม
เฮ้ย ที่นี่ไม่ธรรมดาวะ มีต้นไม้อยู่ครับ
โคตรใจ
ผมว่าต้นตะเคียนนะเนี่ย ขออนุญาตเน้อขออนุญาตเน้อ ล็อก ล็อกเฮ้ย ไม่ล็อกก็ต้องล็อกเพราะว่ากูไม่กล้าเปิด เฮ้ย ดู
บรรยากาศโคตรหลอนพี่เพื่อน
ดูมันเป็น โขดหินเป็นป่าโลกเลยนะพี่มัน
เออ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเก่าแล้วครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ไม่รู้
ฮะ ใคร ใคร มีใครไหมครับ ใคร เอ้ย โอ้ตายเบิร์ดแบบนี้ โอ้โหน่ากลัวเกิน เฮ้ย
พี่
ฮะ
หรือว่าเราจะออกไปตั้งหลักไปไลฟ์อีกเพจหนึ่งก่อน นั่งสมาธิสักสิบนาทีก่อนไหม
เอาไงดี
สักห้านาทีก็ยังดี ฮะ
เฮ้ย
เพราะว่าเมื่อกี้แม่งผีหัวขาดเลยพี่ ไม่มีหัวเลยอ่ะ
ฮะ มันใช่เหรอเบิร์ด
ใช่
เราไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
ทุกคนลองไปซูมดูได้นะ
ฮะ
ทุกคนลองไปซูมกันดูได้นะผมไม่เจอหัวร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เอาไง
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่อีกเพจหนึ่งพี่เพื่อน
เดี๋ยวพี่ๆให้หายข้องใจกันมา
เออให้หายให้ให้หายข้องใจผมขอไปทำสติก่อน นี่นะเดี๋ยวพี่พี่เข้าไปต่อกันที่เพจนี้นะ เดี๋ยวเขาพี่พี่เข้าไปต่อกันที่เพจนี้นะครับ
เบิร์ดเดินป่าล่าผี
เบิร์ดเดินป่าล่าผีวีสองนะครับพี่เพื่อนนะ
วีสองนะครับ ฮะ
เตรียมเลยครับพี่พี่ไม่เกินห้านาทีแน่นอน
เร็วเร็ว
ไปพี่ไปเดี๋ยวออกไปตั้งข้างนอกดีกว่า
ระแวง